ครับ เริ่มเลยครับ
ครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับ
ครับ
วันนี้สองคนเป็นไงบ้างครับมาร่วมงาน Eat Eating is a Miracle กินอร่อยใจก็ดี
ครับ ก็จริงๆผมชอบคอนเซปต์ของ Ajinomoto มากเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆอาหารเนี่ยอย่างที่เชฟบอกมันคือเหมือนทุกคนต้องกินอ่ะมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และแบบการที่เราแบบโอ๊ยบางคนแบบเป็นทุกข์เพราะว่าอดข้าวอดอาหารแบบสิ่งที่เราอยากกิน แต่พอเราได้กินของที่เราชอบมันทำให้เราแบบมีความสุขขึ้นจริงๆนะครับ ก็ชอบคอนเซปต์วันนี้มากเลยครับ
ก็พูดกันตามตรงเลยครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตทำให้เราซู่ซ่านะฮะ
อืม
ผงชูรสครับ
เยี่ยมเยี่ยมรส
ผมชอบมาก คืองานแบบนี้งานที่มันมีกินอะไรแบบนี้ยิ่งตอนเด็กๆนะผมผมมาเดินเอาของฟรีกินเต็มเลยอ่ะมันทำให้เรามีความสุข
ใช่กินจนอิ่ม
เออ
ที่แบบเวลามีบูธของฟรีตั้งตั้งตั้งอะไรแบบอันเล็กๆอ่ะที่ไม่ใช่แค่เมื่อก่อนหรอกทุกวันนี้เราก็ยังมีโอกาสแบบเป็นอยู่
เฮ้ยพี่ไม่ทำแล้วพี่ไม่ทำแล้ว
อ๋อไม่ทำแล้วเหรอ
เราเล่นเราเล่นมีบ้างมีบ้าง
เออมีบ้างมีบ้างอะไรที่มันอร่อย
เอาง่ายๆว่าทุกคนก็คือแบบว่าติดการกินแซ่บกินนัวถูกต้องไหมคะ
ต้องครับ
ใช่ใช่
อ่าสำหรับเรื่องสำหรับการกินก็คือมันสำคัญนะสองคนตอนเนี้ยแบบมีห่วงสุขภาพของกันและกันเรื่องการกินบ้างไหม
โอ้จริงๆของผมมาไปไปตรวจร่างกายมาเห็นร่างกายแบบเนี้ยเห็นกำเห็นกล้ามแบบนี้นะครับจริงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าแบบบางทีเราเวลาเรื่องเรื่องของเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าบางทีเราไปกินดึกพอมันกินดึกปุ๊บร่างกายไม่ทันได้เอาไปใช้แล้วเรานอนมันสะสมครับแล้วมันเป็นบ่อยอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่แบบว่าคนที่แบบตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่เนี่ยมันจะแบบสุขภาพมันมันข้างในมันคือเรื่องของการกินจริงๆก็พยายามตอนนี้คือลดการกินกินดึกให้ได้มากที่สุดครับหรือว่าถ้ากินดึกต้องกินจริงๆก็จะกินให้น้อยกินให้เบา
ส่วนผมคือแต่ก่อนเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่ผมกินน้อยมาก แต่ว่าตอนนี้คือหันมาทานโปรตีนเยอะมาก แล้วก็จริงๆก็เป็นคนไม่ทานผักพอไม่ทานผักเราก็ต้องทานพวกวิตามินเสริม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถกินผักเป็นกิโลกิโลได้อะ
อืม
แต่ว่าก็หาอะไรที่มันแบบเชื่อถือได้แล้วก็กินเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้เริ่มเริ่มดูแลสุขภาพสุขภาพสำคัญจริง
ครับ
เหมือนแบบเราผมเนี่ยยี่สิบเจ็ดแล้วอีกสามปีสามสิบแล้ว
อืม
ผมรู้สึกว่ายิ่งใช้ร่างกายหนักมันไปไวมาก แล้วมันมันเห็นได้ชัดมาก
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งแค่กลับมาดูแลสุขภาพตัวเองอ่ะมันก็มันก็เห็นได้ชัดเหมือนกันเนาะว่ามันมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยคือ
แล้วถ้าให้เราต้องเลือกเมนูสุขภาพให้กันและกันอย่างเงี้ยจะเลือกอะไรให้เรา
โอ้ยจริงๆถ้าง่ายๆเลยนะพี่อู๋อ่ะเป็นผัดผักบุ้งหมูกรอบ
อา
สุข่ภาพเพราะว่าคีโตแล้วก็เป็นเป็นผักบุ้งที่เป็นผักแล้วก็ผักแบบไม่ไม่ได้ทอดในน้ำมันไม่ได้ผัดในน้ำมันแต่ผัดแบบน้ำเปล่า
อ่า
อืม
ออฟโรดล่ะคะ
ก็เป็นแกงจืดไตปลาแล้วกันครับ
หึ
ฮะมันเป็นยังไงลูกแกงจืดไตปลา
ฮะ มันเป็นยังไงนะ
คืออยากให้เขากินของที่เขาชอบแหละจริงๆเพราะว่าจริงๆไม่ค่อยห่วงอะไรเขาเขาเป็นคนกินอะไรก็ได้เขาเป็นคนเผาผลาญดีมากแล้วแบบว่าเมนูสุขภาพเขาเขาแน่นอยู่แล้ววันๆนี่คือแบบว่าเขาสั่งอาหารคลีนมากินของเขาสบายใจอะไรอย่างเงี้ยชอบผัดไก่กินเองอะไรอย่างเงี้ยสบายใจแล้ว
อ่า ครับ
แต่ถ้าเลือกได้เหรอผมก็จะเลือกหมูกรอบให้เขาเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนเรากินหมูกรอบเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยกินแบบเหมือน
ไม่กินเลย
เน้นคลีนดูแลสุขภาพ
เดี๋ยวนี้เขาไม่กินมันเลยใช่เน้นคลีนเลย
สำหรับคนที่ห่วงสุขภาพอย่างเงี้ย self love อะค่ะจะมาจับจ่ายมาเดินในงานเนี้ยแนะนำเขายังไงบ้าง
อุ๊ยสบายนะ เพราะว่าจริงๆ คนที่ห่วงสุขภาพแบบมามาในงานนี้จริงๆ มันมีเท่าที่เราดูรอบๆ มีของให้เลือกซื้อเยอะแยะเลยอย่างน้อยอ่ะเราเลือกวัตถุดิบที่ดี วัตถุดิบที่ดีแล้วเราใช้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่ทำให้มันอร่อยขึ้นมาได้ง่าย
ครับ
ๆซึ่งอาจิโนโมโตะเนี่ยไว้ใจได้แน่นอน
ใช่ ใช่ จริง ๆ ก็กินของอร่อยไม่ผิดเลย แต่แค่ปริมาณการกินก็แค่คุมให้พอเหมาะกับร่างกายของตัวเองแค่นั้นก็พอ่แล้วครับ
ใช่ ใช
จริง ๆ ก็เนี่ยครับ อายิโนะโมะโต๊ะ ก็มาเติมเต็มความอร่อยให้กับทุกคนได้ ก็กินได้บ้างแบบว่าของอร่อยนะ แบบไม่ใช่แบบต้องเข้มงวดแบบไม่กินอะไรแบบที่แบบอร่อยเลยอะ ก็สุขภาพดีแล้ว
ตามใจตัวเอง
ใช่
อ่าหมูกรอบกับไก่ผัดซอสไก่ผัดซอสแคลน้อยกว่าอาจจะอร่อยกว่าด้วย ลองทานดูใช่
ถูกถูกต้องใช่ คุมปริมาณแค่นั้นเองครับ
ใช่ครับซุปก้อนหม่าล่ากินซุปไปอีกแล้ว
อืม
มันยังไงคะรู้สึกยังไง มันแซ่บ
แซ่บครับ
มันแซ่บจริง มันแซ่บจริง เพราะว่าพวกเราสองคนลองชิมมาแล้วจริงๆ
แซ่บครับพี่
ใช่อร่อยมาก
ใครที่คิดเมนูไม่ออกก็คือมางานนี้ได้เลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผมง่ายๆครับสำหรับการกินสี่คนนะครับ แค่ใส่ซุปเข้าไปทั้งหมดสี่ก้อนนะครับผม
ใช่
นี่เป็นไงตอนนั้น
นี่
โอเคครับ
ทำกันกินไปแล้ว
ล่าสุดพี่อู๋ถามหน่อยค่ะ เมื่อวานมีโอกาสได้เจอน้องเนย เป็นยังไงบ้างครั้งแรกหรือเปล่าคะที่เจอน้องเนย
อุ้ย
ใช่พวกเราสองคน
น้องเนย
จริง ๆ ก็น่าจะเคยมีโอกาสอื่นที่ได้เจอน้องเนย
ใช่เคยเจอแล้วน้องเนยแล้วเขามา follow ผมแล้วคือเราเป็นติ่งเขาอยู่แล้วผมก็เลยไป follow เขากลับแล้วเขาเต้นละลายด้วย คือเราอะตามผมมาตามน้องเนยห่างๆอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยตั้งแต่เขาเต้นละลายแล้วเราเริ่มดูเขาอะเฮ้ยน่ารักแล้วยิ่งมาเจอตัวจริงเขาเดินมาแล้วเขาก็อย่างเงี้ย
อ่าละลายใส่
อย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบเอ้ยน่ารักอะคือน้องเนยอะแซ่บมากเลยนะแล้วน้องเนยดื้อแล้วก็ซนมาก
อืม ดื้อซน
เออเลยรู้สึกว่าแต่ว่าในขณะเดียวกันไม่ได้พูดไม่ทำอะไรก็รู้สึกได้ถึงจริตของไอดอลสาว
อา
รู้สึก feeling รู้สึกอารมณ์รู้สึกสีหน้าของเขา
ได้ มันมันมันเรารู้สึกว่าความไอดอลสาวเขามันออกมา มันไม่ใช่จากการ perform นะ จากการพบปะผู้คนและแฟนคลับของเขา
ใช่
แล้วก็การพบปะแบบเพื่อนดารา
Personal Personal
ต้องเรียกเขาว่าเพื่อนดารา
เพื่อนดารา ใช่ ดาราสาวท่านหนึ่ง
ล่าสุดก็มีโอกาสได้แจกลายเซ็นน้องเนยด้วยหรือเปล่า
อาอยู่
ใช
อยู่ในส่มุดของเขาแล้วนะครับผม แจก แจกกันเรียบร้อย ก็จริง ๆ น้องเนยผมประทับใจเขานะ เพราะว่าแบบเขาแบบ แบบเป็นคนที่เป็นแบบมี energy เยอะมาก แล้วเราได้เห็นเขา
ใช่
perform เมื่อวานในสิ่งที่ เฮ้ย เราไม่เคยเห็น
แล้วคิดดูว่าหมีตัวเล็กๆก็ต้องมาเต้นให้ทุกคนดูน้อง
เออ ถูกต้อง
ต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าด้วยซ้ำแต่ว่าน้องออกมาเป็นไอดอลสาวให้ทุกคนได้
จริง
อันนี้มันมัน
เห็น
ใช่
พ่อหมีแล้วนะพ่อหมีแล้วนะ
ใช
แล้วตั้งแต่ต้นงาน่คือ Spirit ดีมาก คือตั้งแต่ต้นงานยันจบงานคือหน้ายังเหมือนเดิม
ผมถ่ายรูป ผมถ่ายรูปมาเยอะมาก
เออ
ผมภูมิใจในตัวน้องมาก ว่าแบบอุ้ยพ่อแม่หนูคงภูมิใจ
อืม
แล้วแบบว่าหนูแบบออกมาทำงานหาเงินเป็นเป็นหมีไอดอลในนี้น้องเนยน่ารักมาก
ไม่มี
เอ็นดูครับ เอ็นดู
ใช่
ก็คือแบบเติมเต็ม fulfill เพราะว่าก็เห็นกันมานานถูกต้องไหมคะ
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นอกจากเจอน้องเนยแล้วก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนอีกเยอะเลย หลายคนถามว่าไปรู้จักกันมาตอนไหนก็ดูเรามีความแบบสนิทสนมกับทุกคนเลย
อ๋อ
นี่ เขาเป็นทูตอยู่แล้ว
เพื่อนเพื่อนในวงการ
ออกไปถึงพวกสกายนานี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
คุณต้าห์อู๋
แล้วก็พี่หยินพี่วอ พี่หยินบอกพี่ไหมวะพี่อะไรมั้ง
พี่
พี่พี่หยิน
พี่ พี่หยิน พี่วอ
ใช่คือคือก็คือเราเห็นในโซเชียลอยู่แล้วผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแฟนคลับเราก็ติ่งคนนู้นบ้างคนนี้บ้างเราก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือแฟนคลับเราไปติ่งคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็เห็น
ใช่
หยอกเล่นนะแต่ว่าเราคือเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วเราแค่รู้สึกว่าน่ารักแล้วต้องร่วมงานกันก็เลยก็เลยคุยกันในห้องอย่างสกายก็เจอกันเมื่อวานเนาะ
อืม
มะลืนมะลืนที่เป็นเป็นเต่าเต่าดำ
ใช่
ก็เลยแบบเราเออเขาเป็นเขามีคนที่เป็นแล้วผมมาเห็นเขามาตั้งนานแล้วเพราะว่าสกายอยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก
อืม
อย่างนานี้เองเขาก็เป็นแก๊ง เอฟ โฟร์
อืม
เออแล้วพอพอมาเจอกันก็เป็นคนที่น่ารักแล้วคุยง่ายก็เลยแบบว่าคุยกันง่ายมากเลย
ใช
ออ่ กงานร่วมกันหลายคนบอกว่าเราเป็นหนุ่มวาย
ครับอย่างอย่างพี่เห็นพี่วอเราก็คุยกันเรื่องที่เขาไปดูดาวเหนือ
ใช่ ใช่
แสงเหนือ
ใช่เหมือนพี่หยินเองเขาก็เป็นรุ่นพี่ที่มศวเหมือนเขาเป็นเดือนเหมือนกันเดือนวิศวะแล้วก็
อ่าได้
อ๋อ
ตอนเขาเป็นรุ่นพี่ผมปีนึงแล้วผมก็เข้าไปแล้วก็เจอพี่เขาก่อนที่จะเข้าตอนนั้นก่อนที่จะเข้าวงการก็ได้แบบเออได้เห็นพี่เขาแล้วก็เออเขาก็ประสบความสำเร็จในด้านวงการบันเทิงมากใช่ครับ
เห็นไปส่องด้ายแดงเขา
<laughs>
อ่าใกล้วาเลนไทน์แล้วเราอยากมีบ้างหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้ด้ายแดงเหรอครับผมว่าด้ายแดงมันมันอาจจะมีมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าฮะ
อื
เอ
เอ
ม้
ยเขา
อ
อุ้ย
บอกว่า
จริง
unseenable
อืม
แต่ว่าวาเลนไทน์นี้ก็กลับมาทันหรือเปล่า
อ่
อ่าเขามีงาน
อื ม
า
เขามีงาน
มีเอ่อวาเลนไทน์นี้ก็คือใกล้ๆนี้รู้สึกว่าน้องออฟโรดจะมีงานต่างประเทศหรือเปล่าคะ
ครับ ครับอยู่เกาหลีครับ
ใช่อยู่เกาหลีทำงาน
ใช่อยู่เกาหลี
spoil ได้ไหมเป็นงานเกี่ยวกับอะไร
เอ้ย
ครับผมเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึง
รอดู to be อะไรนะ
ฮะ ที บี เอ
T to T B อะไร to be T to be con
To be continue
to be continue
เอ้ย ที บี ซี เออใช่
ที บี ซี นะครับ to be continue เดี๋ยวเราติดตามเรา
ใช่ต้องรอดูต้องรอด
รอติดตามตอนต่อูไป
ติดตาม
ครับก็ดีใจเหมือนกันที่ได้อุ๊ยได้ไปแบบอะไรอย่างงี้เรารู้สึกว่าเอ้ย
เหมาะมากนี่แหละ
มัน เออ
เริ่มแล้วเริ่มเขาเริ่มมาแล้ว
เริ่มแล้ว
อ่า
ครับ
ตอนนี้จุดจริงก็คือจุกๆเลยเดี๋ยววาเลนไทน์เองก็จะจุกๆแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
วาเลนไทน์ไม่นะ
อือหือ
ไม่ค่อย
จริงๆวาเลนไทน์มีได้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราสองคนก็
ไม่หมายถึงงานอะ
อ๋อไม่หมายถึงว่านั่นแหละจะบอกว่าผมมากลับมาไม่ทันไม่เป็นไรเพราะว่าวาเลนไทน์มีได้ทุกวัน
ใช่ก็จ้างวันอื่นได้
เออ ก็จ้างวันอื่นได้จ้างได้อีกได้
rerun ได้แต่ว่ามีครับมีมีของอ่ามีที่จะเป็นเป็นงานของมักเน่ครับใช่เดี๋ยวรอตอนติดตามเราติดตามก็มีเริ่ม
ใช่ครับ
spoil ไปบ้างแล้ว
ถูกต้องเพราะว่าเราเราเป็นพรีเซนเตอร์เนาะเราก็มีอะไรแบ่บมามาพิเศษให้กับทุกคนแน่นอนครับ
อ่า ใช เขาก็จัดให้เรา
ถ้าวาเลนไทน์มีได้ทุกวันถ้าอย่างนั้นก็มีอะไรเตรียมไว้ให้กันหรือเปล่าวาเลนไทน์นี้
อยู่แล้วครับ
เฮ้ย
อยู่แล้วอยู่แล้วนี่คือขิงหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ขิงใครแล้วจริงๆไม่น่าบอกเลยลืมหลุด
<laughs> แสดงว่าไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะเขารู้แล้วเนอะ
จริงๆค่ะเป็นถ้าผมเป็นเขานะผมจะเป็นผมจะเป็นคนเซอร์ไพรส์มากกว่าแกล้งว่าอุ๊ยบินไม่ทันน่ะแล้วค่อยมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้
อ่า
spoil แล้วเนี่ย
เออ
เผื่ออยากเอาไปลองทำ apply ดู
นี่ไงเขาพูดออกมาเลยเพราะว่าเขาอยากอยากลองอยากคือเดี๋ยวนี้เขาอยากอยากให้ผมทำอะไรเขาจะค่อยๆพูดออกมาพูดลอยๆเราก็แบบทำเป็นตีมึน
อยากได้อะไรก็คือให้ได้ยิน
ก็จะไปรอทำไม
เราก็ตีตีมึนแบบเออไม่ได้ยินอะไรวะพูดอะไรแล้วค่อยแบบทีเดียวดีกว่าอะไรอย่างงี้
ใช่
อ่า
ว่าผมเซอร์ไพรส์เขาไม่เคยสำเร็จเลยอะแบบมีแค่สำเร็จครั้งเดียวคือการเซอร์ไพรส์แหวนเขานั่นแหละที่แบบเซอร์ไพรส์สำเร็จสุดแล้วในชีวิต
ก็คือ complete ที่สุดแล้ว
ใช
complete ที่สุด่แล้วนั่นแหละอุ้ยแต่ว่าโอ้ยอยากอยากเลยอะตอนนี้
ยัง นาฬิกาก็โป๊ะ
เออโปรทุกอย่างเฮ้ยแต่ว่าจริงๆเออไม่ครับไม่พูดดีกว่า
อ่าอ่าเก็บไว้อุบไว้อุบไว้
อุบไว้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 
เก็บไว้จะไปงานหน้า
อุบไว้อุบไว้อุบไว้
เพราะว่าคำตอนนี้พวกพี่ก็เลยจะถามว่าเรามีอะไรจะถามพวกพี่ไหมเพราะพวกพี่เจอหนูทุกวัน
อ่า
ก็ก็ไม่มีอะไรจะบอกครับก็อยากให้พวกพี่กินดีอยู่ดีครับผมอยากให้แบบว่าหาอะไรกินผมเชื่ออยู่แล้วแหละจบงานพี่ก็ไปกินหมูกระทะกันอยู่แล้ว
เออ
ต้องไปดูคอนเสิร์ตข้างหน้าใช่ไหมครับใช่อย่าลืมไปดูคอน่เสิร์ตข้างหน้านะอันนี้ถ้ามีไลฟ์อยู่นะครับมาได้เซ็นทรัลเวิลด์
ใช ใช่จริงๆอยากฝากเลยฝากเพลงผมพูดมาตั้งแต่ต้นปีจ่นตอนนี้เอ้ยบอกเลยว่าต้นปีแน่นอนก็คือผมว่าไม่กดดันแต่ว่าผมว่าไตรมาสที่หนึ่งน่าจะได้ได้อ่า
ใช ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อยู่ใน
น่าจะได้
ใกล้แล้ว
process ไหนแล้วครับมันอยู่ใน
ฟัง
process
โอ้ยเอาจริงๆผม perform ให้ทุกคนดูได้เลยอะตอนเนี้ย
ขอลองเลยครับ
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่ามันมันไม่ได้จริงๆ
รอผู้ใหญ่ปักเลิกงามยามดีอ่า
เอ้าเอาจริงๆผมอาจจะ spoil ไปแล้วก็ได้ใครจะไปรู้
อ่า
เขา spoil ไปบ่อยแล้ว
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือ
จริง
เอ็ม วี ถ่ายแล้วไหมลูกเออไปแล้วนะเราเริ่มก่อน
อันนี้เราไม่รู้ไง
อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดู
อันนี้เราไม่รู้จริงๆครับ
เออเรา
แต่ว่าแต่ว่าเอาจริงๆนะผมผมภูมิใจในแบบว่าผลงานในนี้มากของแบบที่ที่จะปล่อยออกไปผมว่าผมยังผมฟังครั้งแรกผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบผมว่าผมหวังว่าทุกคนจะชอบเพลงของผมเพราะว่ามันเป็นเพลงที่มันฟังได้เรื่อยๆแล้วก็ฟังได้ง่ายมากเพลงแรกง่ายๆไปแล้วฟังนี้เพลงนี้ฟังง่ายมาก
มัน มันจะเป็นแนวเดิมไหมคะแบบว่าแนวใสๆหรือว่าหนักขึ้นเหมือนกว่าเดิมหรือว่ายังไง
อ่ะ มันก็ต้องเติบโตขึ้นอยู่แล้วมันต้องเติบโตขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเพลงนี้คือตั้งใจแบบว่ามอบให้กับทุกๆคนแล้วก็คอนเซปต์ทุกอย่างคือผมแบบพี่ผมขอไอ้นั่นทำนู่นทำนี่ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย
เซ็กซี่ ก็คือแชร์ไอเดียของเราเข้าไป
ใช่ ใช่ต้องรอรอดูเลยอะรอดูผมว่ามัน
เอาง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าเปิดมาก็คือทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนถูกต้องไหมคะ
ครับเพราะว่าผมชอบมากผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำแล้วก็แบบเฮ้ยผมมีความสุขในที่อยากทำในเพลงนี้ไปหมดแล้วแล้วก็มีความสุขกับการ perform ที่เพลงนี้แล้วมากๆเลยก็หวังว่าทุกคนจะชอบผมอยากปล่อยไว้ให้ทุกคนได้ฟังมากๆเลยตอนนี้เดี๋ยวรออดใจอีกนิดเดียวครับ
ได้ค่ะ
ฝากผลงานเพลงผมด้วยนะทุกคนฝากด้วยนะครับพี่
สุดท้ายนะคะ วันนี้มางานเกี่ยวกับสุขภาพก็อยากแชร์ให้แฟนๆรักษาสุขภาพ
ครับมางานสุข
ฝากให้แฟนๆ
ครับก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่คือแบบมันมันเยอะมากจริงๆก็ออกไปข้างนอกอ่ะอยากให้ทุกคนแบบพกแมสแบบเป็นแบบติดเป็นนิสัยเลยเพราะว่าเรื่องของสุขภาพมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆครับ
ครับก็ที่สำคัญที่สุดคือการพักผ่อนนะครับอยากให้ทุกคนพักผ่อนเยอะๆคือเข้าใจบางคนทำงานอ่ะมันมันจะมาใช้คำนี้ไม่ได้หรอกเอาเป็นว่าพักผ่อนให้ได้มากที่สุดละกันที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับผมหาอะไรอร่อยๆทานนะครับกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับกินดีก็อยู่ดี
อืม
Eat well live well ครับผม Ajinomoto Eating is miracle ขอบคุณครับ
ใช่ กินอร่อยใจก็ดีขึ้น
เออ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องเก็บไหมต้องเก็บ
โอ้ยน่ารักก็เห็นมากน้องเนยอ่ะ
insert ก่อน
ยกมือใครใครต้องการ insert ยกมือหน่อยครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยกยกมือให้นิดนึงจะได้อ่าโอเค
ผมเนี่ยยังไม่ได้ถ่ายเลย